สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่ภารกิจของท่านนายกเศรษฐากันก่อนเลยนะคะ ซึ่งอยู่ในช่วงของการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษนะคะเมื่อเพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ ความสัมพันธ์นครเมลเบิร์นนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการพบหารือนะคะกับดาโตเซรีอันวาอิบราค่ะ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะ ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยสรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะสำหรับบรรยากาศในการหารือนั้นเป็นไปอย่างดีมากค่ะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างดีนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีได้เสนอแนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยง หก ประเทศค่ะในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับราคาบัตรโดยสารเครื่องบินค่ะที่มีราคาสูงนะคะรวมทั้งเวลา take off ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวบางกลุ่มนะคะในโอกาสนี้ไทยและมาเลเซียพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในด้านของการผ่านแดนค่ะพร้อมทำให้เกิดเป็นผลรูปธรรมชัดเจนฝ่ายมาเลเซียพร้อมให้การสนับสนุนการลงทุนด้าน Food Security นะคะแล้วก็อาหารฮาลาลของไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นโอกาสทองของไทยเลยค่ะอีกทั้งยังมีการหารือกันในเรื่องเกี่ยวกับ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์และพร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อความสงบสุขนะคะโดยนายกรัฐมนตรีได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การไป สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นกิจกรรมและเปิดโอกาสการท่องเที่ยวใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญควบคู่ขนานไปกับด้านความมั่นคงนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเห็นด้วยว่าเมื่อเศรษฐกิจดีจะเกิดความเชื่อมั่นในโอกาสนี้ค่ะมาเลเซียได้หยิบยกประเด็นในเรื่องของยางพาราค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์ให้หารือเรื่องของการพิจารณาสนับสนุนการขายยางพาราให้มาเลเซียด้วยนะคะนายกรัฐมนตรีได้แนะนำให้มาเลเซียเกี่ยวกับกิจกรรม ไอ ที บี ที่เบอร์ลินค่ะถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะรวมทั้ง เอ็ม ไอ พี ไอ เอ็ม สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองคานส์ค่ะซึ่งเป็นเวทีสำคัญของโลกในด้านของ Infrastructure แล้วก็ Real Estate นะคะถือเป็นโอกาสสำคัญให้ไทยนำเสนอโครงการ Land Bridge ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การไป สาม จังหวัดชายแดนใต้ค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นกิจกรรมและเปิดโอกาสการท่องเที่ยวใน สาม จังหวัดชายแดนใต้เป็นกิจกรรมด้านเศรษฐกิจสำคัญนะคะควบคู่ขนานไปกับด้านความมั่นคงค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเห็นด้วยว่าเมื่อเศรษฐกิจดีจะเกิดความเชื่อมั่นค่ะ มากันที่ในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีนะซึ่งสื่อเว็บไซต์ของอินเดียนะคะคุณผู้ชมก็มีการยกย่องสงกรานต์ในประเทศไทยค่ะให้เป็นหนึ่งใน เก้า เทศกาลสุดยอดระดับโลกที่ควรค่าไปท่องเที่ยวสักครั้งในชีวิตนั่นเองนะคะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสื่อของอินเดียนะคะนั่นก็คือสื่อที่ชื่อว่า Times of India เนี่ยนะคะโดยเรื่องนี้เนี่ยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้าน festival นะคะแล้วก็ด้านท่องเที่ยวรองรับนโยบาย Thailand Creative Content Agency นะคะแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมีนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อที่จะสร้างเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั้งโลกนะคะในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะเพื่อช่วยสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนและชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศค่ะซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ผลักดันให้ประเพณีสงกรานต์ในไทยได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนในรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติของยูเนสโกเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะและล่าสุดก็เป็นที่น่ายินดีนะคะเมื่อทาง Times of India ค่ะสื่อยักษ์ใหญ่ของอินเดียได้มีการเผยแพร่บทความนะคะเทศกาลวัฒนธรรมทั่วโลกที่ควรค่าแก่การไปเยือนนะคะหรือ Cultural Events Around the World Worth Traveling for นะคะโดยยกย่อง เก้า เทศกาลวัฒนธรรมในประเทศต่างๆนะคะที่จะมอบประสบการณ์แสนพิเศษให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ สามารถที่จะเข้าถึงนะคะเชื่อมต่อสร้างความเข้าใจระหว่างผู้คนจากต่างวัฒนธรรมทั่วทุกมุมโลกนะคะสร้างความทรงจำที่ล้ำค่าและเปิดโอกาสให้ผู้ไปเยือนได้ดื่มด่ำกับความสวยงามของวัฒนธรรมซึ่งจะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยคือสงกรานต์ของไทยเรานะคะแล้วก็เทศกาลโฮลีประเทศอินเดียนะคะเทศกาล Oktoberfest นะคะของประเทศเยอรมนีนะคะเทศกาลมาดิการัฐนิวออร์ลีนส์สหรัฐอเมริกานะคะเทศกาลวันแห่งคนตายของประเทศเม็กซิโกนะคะเทศกาลกิองประเทศญี่ปุ่นนะคะเทศกาลวิ่งวัวกระทิงประเทศสเปนนะคะแล้วก็แปดเป็นเทศกาลโคมไฟของไต้หวันนะคะแล้วก็เก้าจะเป็นเทศกาลชมซากุระของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะโดยนายเสริมศักดิ์กล่าวอีกว่าบทความของหนังสือพิมพ์ Times of India ได้ยกให้สงกรานต์ในประเทศไทย ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่แบบดั้งเดิมของไทยนะคะ เป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนานที่ผู้คนสามารถเล่นสาดน้ำกันบนถนนนะคะ แล้วก็สังสรรค์กันทุกท้องถิ่นทั่วประเทศ และยกย่องให้เป็นเทศกาลระดับโลกที่ควรค่าแก่การตีตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทางไปเข้าร่วมสักครั้งในชีวิตนะคะ สำหรับประเทศไทยจะจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival นะคะ หรือว่าประเพณีสงกรานต์ไทยหมุดหมายนักท่องเที่ยวทั่วโลกในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในกรุงเทพรวมถึงทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ จึงขอเชิญให้คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยมาร่วมงานนะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองในโอกาสที่ประเพณีสงกรานต์ในไทยเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนยูเนสโกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาอะไรเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ค่ะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าสังเกตนะคะ อากาศเมืองไทยในช่วงนี้นั้นเริ่มจะร้อนขึ้นแล้วนะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือภาวะ ฮีทสโตรก ค่ะคุณผู้ชม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยนะคะว่าประเทศไทยของเราได้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าอุณหภูมิปีนี้นะคะจะสูงขึ้นกว่าปีก่อนนะคะ อาจถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็มีความเสี่ยงส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนะคะ โดยดูได้จากค่าดัชนีความร้อนนะคะ ซึ่งเป็นค่าที่สะท้อนความรู้สึกร้อนของร่างกายนะคะ จากการ นำอุณหภูมิของอากาศมาคิดร่วมกับความชื้นสัมผัสนะคะ เนื่องจากเมื่อความชื้นสัมผัสสูงเนี่ยก็จะทำให้เหงื่อระเหยยากนะคะ และส่งผลให้ความรู้สึกเนี่ยร้อนกว่าอุณหภูมิจริงของอากาศนะคะ หากค่าดัชนีความร้อนเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสจะทำให้มีความเสี่ยงเกิดโรคลมแดดนะคะ หรือว่าโรคฮีทสโตรกนะคะ ซึ่งก็เป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยร้อนจัดจนส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายและเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ กลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคฮีทสโตรกก็ได้แก่เด็กเล็กนะคะ หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจนะคะคุณผู้ชมหรือว่าอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ โรคอ้วนนะคะ จึงควรที่จะอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทมากๆนะคะคุณผู้ชม ส่วนผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง แต่จะต้องยืนอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดภาวะฮีทสโตรกได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะสวมสวมเสื้อที่มีชุดที่สีไม่เข้มจนเกินไปนะคะ เนื่องจากจะดูดซับความร้อนได้ดี ให้ใส่สีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆ ส สลับเข้าพักในที่ร่มเป็นระยะระยะทุก สามสิบ นาทีหรือว่าทุกชั่วโมงนะคะ โดยนายแพทย์โอภาสเนี่ยกล่าวต่อว่าอาการสำคัญของโรคฮีทสโตรกเนี่ยก็จะมีเรื่องของการวิงเวียนค่ะ คุณผู้ชมอ่อนเพลีย ร่างกายมีความร้อนเพิ่มขึ้น เหงื่อไม่ค่อยออกนะคะ ผิวจะร้อนแดงแห้งนะคะ ถ้าเริ่มมีอาการดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมขอให้รีบเข้าร่มเลยนะคะ หรือว่าเข้าห้องที่มีความเย็นจะดีที่สุดรวมถึงดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยให้ผู้ป่วยนอนราบนะคะ ยกเท้าและสะโพกสูงค่ะ แล้วก็คลายเสื้อผ้าที่สวมเนี่ยให้หลวมนะคะ ถอดเสื้อผ้าออกเท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าที่ชุบน้ำเย็นเนี่ยเช็ดตามตัวซอกคอรักแร้แล้วก็ศีรษะนะคะ ร่วมกับใช้พัดลมเป่าระบายความร้อนค่ะ ถ้าหากว่าผู้ป่วยหมดสติให้จับนอนตะแคงนะคะ เพื่อที่จะป้องกันโคนลิ้นอุดตันทางเดินหายใจนะคะ และหากปฐมพยาบาลไม่ดีนะคะปฐมพยาบาลแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นหรือว่าอย่างไรก็ตามก็คือให้รีบส่งส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ หรือว่าติดต่อโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ทั้งนี้ค่ะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการ ฮีทสโตรก นะคะ ก็ต้องดื่มน้ำอย่างเพียงพอค่ะคุณผู้ชม อีกทั้ง ต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีแสงแดดในระยะเวลานานๆนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ใช้พลังงานมากนะคะ คุณผู้ชม โดยเฉพาะการออกกำลังกายในกลางแจ้งเนี่ยคือให้ระวังด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าต้องการออกกำลังกายก็คือควรที่จะดื่มน้ำสะอาดให้บ่อยๆนะคะ คุณผู้ชมหากสูญเสียเหงื่อมากควรที่จะดื่มเกลือแร่ด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆติดต่อเป็นระยะเวลานานๆ แล้วก็ควรที่จะออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นนะคะ เปลี่ยนมาออกกำลังกายภายในอาคารบ้างก็ได้นะคะคุณผู้ชมหรือไม่ก็การสวมชุดออกกำลังกายที่มีการระบายความร้อนได้ดีเนี่ยก็ช่วยได้เช่นกันนะคะแล้วก็ควรที่จะออกกำลังกายเป็นกลุ่มนะคะอย่าออกคนเดียวค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้มีคนช่วยได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะนอกจากเรื่องของ heat stroke ค่ะคุณผู้ชมยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทางกรมการแพทย์เนี่ยเตือนมาก็คือเรื่องของกระดาษเมาค่ะคุณผู้ชมนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวณิชค่ะรองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่ากระดาษเมาหรือว่าสติกเกอร์เมานะคะกระดาษมหัศจรรย์หรือสแตมมรณะเนี่ยเป็นการนำสาร แอล เอส ดี ค่ะเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะคะออกฤทธิ์หลอนประสาทมาหยดลงบนกระดาษนะคะที่มีคุณสมบัติดูดซับค่ะมีลวดลายแล้วก็สีสันต่างๆแล้วก็สามารถแบ่งเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะมีลักษณะคล้ายกับสแตมป์แล้วก็จะนำมาอมไว้ใต้ลิ้นซึ่งจะออกฤทธิ์ภายใน สามสิบถึงเก้าสิบ นาทีแล้วก็มีฤทธิ์นานถึง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะสาร แอล เอส ดี ที่อยู่ในกระดาษจะทำให้ผู้เสพรูม่านตาขยายนะอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นค่ะความดันโลหิตสูงแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้นเหงื่อออกนอนไม่หลับนะคะปากแห้งตัวสั่นและเบื่ออาหารนะคะทั้งนี้เมื่อเสพสาร แอล เอส ดี เข้าสู่ร่างกายในระยะแรกเนี่ยจะทำให้เกิดอาการมึนศีรษะค่ะคุณผู้ชมจะเห็นแสงวูบวากนะคะคือเคลิ้มสุขนะคะหลังจากนั้นจะเกิดอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรงค่ะเห็นภาพหลอนหูแว่วนะคะประสาทในการรับภาพแล้วก็สีเนี่ยจะผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะคะเห็นภาพความทรงจำในอดีตเกิดความหวาดกลัวบางรายอาจทำร้ายตนเองหรือว่าทำร้ายผู้อื่นอาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้นั่นเองนะคะโดยนายแพทย์สรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนาค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการ เตือนกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าการเสพพวกสาร แอล เอส ดี เข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมจะทำให้ผู้เสพมีปัญหาในเรื่องของการรับรู้แล้วก็ความคิดการตัดสินใจต่างๆนะคะอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดความรุนแรงค่ะที่ส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่นนะคะทั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการฝากย้ำเตือนวัยรุ่นนะคะแล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวที่นิยมทดลองสารเสพติดแปลกใหม่นะคะคุณผู้ชมให้ตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็อันตรายที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นด้วยและรวมถึงพึงระลึกไว้เสมอว่าการใช้ยาเสพติดทุกชนิดเนี่ยมีอันตรายนะคะส่งผลต่อร่างกายของผู้เสพซึ่งจะเป็นสาเหตุของความรุนแรงแล้วก็อาชญากรรมต่างๆนะคะซึ่งอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะทั้งนี้หากประสบปัญหาเรื่องยาแล้วก็สารเสพติดเนี่ยสามารถที่จะขอรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติดนะคะห หนึ่งหนึ่งหกห้า นะคะ รวมถึงสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีนะคะ แล้วก็กรมการแพทย์จังหวัดปทุมธานี แล้วก็โรงพยาบาลธัญลักษณ์ในส่วนภูมิภาคทั้ง หก แห่งทั่วประเทศด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะโห ฮี
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
แล้วภาคปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมคะในยุคที่งานคอนเสิร์ตแล้วก็อีเวนต์กำลังเฟื่องฟูเนี่ยคุณผู้ชมมีอยู่อาชีพหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาแถมรายได้ดีแบบสุดๆนะคะอาชีพนั้นก็คืออาชีพรับบัตรรับกดบัตรคอนเสิร์ตหรือว่างานแฟนมีตต่างๆนั่นเองนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่คนที่กดบัตรคอนเสิร์ตเป็นประจำเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงจะต้องจ้างร้านรับกดกันด้วยนะคะกดเองกันไม่ได้หรออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าทุกคนที่ไปงานคอนเสิร์ตเนี่ยย่อมอยากที่จะกดบัตรกันเองอยู่แล้วค่ะแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วเน็ตก็ดีนะรวมถึงความตื่นเต้นในระหว่างที่กดบัตรเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้หลายคนพลาดการได้บัตรไปอย่างน่าเสียดายแม้ว่าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีก็ตามนะคะอย่างกรณีของบัตรคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกอย่าง Taylor Swift ที่สิงคโปร์นั่นก็คือ Taylor Swift The Eras Tour เป็นบัตรคอนเสิร์ตที่หาบัตรยากมากค่ะคุณผู้ชมซื้อยากมากและเป็นคอนเสิร์ตที่แฟนๆชาวไทยหรือว่า Swiftie รอคอยนะแต่ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ Taylor Swift ยังไม่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตที่ไทยนะแฟนๆที่พอจะมีกำลังบินไปดูที่สิงคโปร์แน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าเขาต้องพยายามหาบัตรให้ได้อยู่แล้วสิงคโปร์อยู่แค่นี้เองค่ะแฟนๆหลายคนก็เลยเลือกที่จะใช้บริการร้านรับกดบัตรแล้วก็ต้องไม่ใช่ร้านอะไรก็ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องเป็นร้านที่พอจะมีชื่อเสียงและไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาแฟนคลับเกาหลีก็โดนโกงกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะแต่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีการโพสต์ใน X ค่ะถึงร้านรับกดบัตรร้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมโดยร้านนี้เนี่ยโกงบัตรลูกค้าไปจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวถามว่าโกงยังไงคะคือในยุคสมัยนี้คุณผู้ชมคอนเสิร์ตส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code เข้างานนะคะเขาถึงบอกว่าเวลาซื้อบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยจะต้องไม่ให้ใครดู รูป คิว อาร์ Code เป็นเด็ดขาดนะคะทีนี้แฟนๆที่เขาซื้อบัตรกับร้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็เอา คิว อาร์ Code เนี่ยไปสแกนที่หน้างานเพื่อที่จะเข้างานปรากฏว่าเข้าไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบัตรที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือมีคนสแกนเข้าไปแล้วค่ะก็คือพอเป็นที่นั่งเดียวกันคุณผู้ชมคิดดูไปถึงหน้างานแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมแต่เข้างานก็ไม่ได้นะคะบัตรเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะไม่ใช่สิบบาทยี่สิบบาทแต่ว่าใบหนึ่งเนี่ยราคาเป็นหมื่นนะคะเสียเงินบินไปที่สิงคโปร์และแถมจองที่พักอะไรเรียบร้อยแล้วแต่งตัวสวยเตรียมพร้อมที่จะไปดูแล้วแต่ปรากฏว่าเข้างานไม่ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีนี้เนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะคะคุณโจปื้มเขาก็ได้โพสต์ Instagram นะคะว่าเธอคือผู้เสียหายที่ซื้อบัตรจากร้านนี้นั่นเองนะคะโดยกรณีนี้ต้องบอกว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครได้นั่งเลยคุณผู้ชมเพราะว่าทางสิงคโปร์ตัดสิทธิ์ที่นั่งตรงนั้นไปเลยนะคะเพราะว่ามีการสแกนเข้าไปที่นั่งนั้นหลายคนนั่นเองนะคะพอสแกนไปหลายคนมากเขาเขาก็เลยไปเชิญคนที่เข้าไปก่อนหน้านั้นออกมาเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์คนอื่นนั่นเองนะคะพอสาวไปสาวมาเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ที่อยู่ที่หน้างานเท่านั้นนะคะมีผู้เสียหายมากถึงสามร้อยคนค่ะแถมเป็นจำนวนมากหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเรื่องนี้ชาวเน็ตเก่งมากค่ะคุณผู้ชมสาวไปสาวมานะคะเขาบอกว่าเจ้าของร้านเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งในแถบภาคเหนือนะคะแล้วเขาก็แถลงการออกมาแล้วด้วยว่าในกรณีนี้เนี่ยเขาจะมีการดำเนินการอย่างถึงที่สุดแน่นอนนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ขอให้จับได้ก็แล้วกันนะคะโดยในโลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วการโกงแบบนี้แฟนคลับเกาหลีเขาก็โกงกันมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ย เจ้าหน้าที่เองไม่สามารถที่จะนำผู้กระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีได้สุดท้ายปล่อยลอยนวลนะคะแล้วก็ชุบตัวขึ้นมาเปิดร้านใหม่วนอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าเห็นใจมากคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะใช้ร้านรับกดบัตรแบบนี้นะคะคือไม่อยากจะเลือกวิธีการเสี่ยงแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าบางบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ไม่มีทางเลือกจริงๆก็จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงดวงกันไปแบบนี้ทั้งตอนกดบัตรรวมถึงการที่จะเลือกร้านที่ไว้ใจได้ด้วยนะคะมาต่อกันที่กับข่าวนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ดิฉันเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าวงการซีรีส์วายไทยในปัจจุบันเนี่ยไปไกลมากนะคะโด่งดังในระดับโลกเลยทีเดียวนะคะและทางรัฐบาลเองก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ยกย่องให้ซีรีส์วายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะปกติซีรีส์วายเนี่ยคุณผู้ชมมักจะใช้นักแสดงหน้าใหม่หรือไม่ก็คู่จิ้นเดิมๆนะคะซึ่งแฟนๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีความพิเศษมากอยู่อย่างหนึ่งนะคะพิเศษตั้งแต่ต้นปีเลยเพราะว่า ในปีนี้ค่ะมีข่าวบอกว่าบรรดาพระเอกชื่อดังหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชม ยอมที่จะมารับงานซีรีส์วายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดังของแซมมอนค่ะหรือว่าคุณหมอแซมนั่นเองเรื่องแรกที่เป็นที่ฮือฮาแบบสุดๆก็คือการุญยฆาตค่ะเป็นงานในเซต วันดี Original นะคะได้พระเอกชื่อดังอดีตเด็กนาดาวทั้งสองคนนั่นคือต่อธนภพลีรัตนขจรนะคะแล้วก็เจเจหรือว่าเจเลอร์กฤษณภูมิพิบูลสงครามนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอะไรที่แฟนๆตื่นเต้นมากๆคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากนิยายเรื่องการุญยฆาตจะเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของแฟนๆหลายคนแล้วนะคะยังได้พระเอกยอดฝีมือทั้งสองคนมาเล่นคู่กันเป็นครั้งแรกด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นคู่ที่แฟนๆบอกเลยว่าคิดไม่ถึงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เกินคาดไปไกลมากๆเชื่อว่านี่จะเป็นอีกเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นแน่นอนแล้วค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของหมอแซมเหมือนกันก็คือ โฟร์ Minutes ค่ะเป็นผลงานของค่าย Be On Cloud ค่ะคุณผู้ชมเป็นค่ายที่ผลิตซีรีส์อย่าง KinnPorsche The Series นั่นเองนะคะซึ่งมาวันนี้เขาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการนำพระเอกสุดฮอตอย่างเจดเจดพิพัฒน์ติละพรพัฒน์ค่ะมาเล่นคู่กับไบเบิลวิชภาสสุเมติกุลนะคะหรือที่แฟนๆรู้จักกันในบทของเวกัสในซีรีส์ KinnPorsche The Series นั่นเองนะคะแล้วก็มีข่าวแว่วออกมาว่าจริงๆเจดไม่ได้มาร่วมงานกับ Be On Cloud เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่เขาย้ายมาอยู่สังกัด Be On Cloud เลยต่างหากนะซึ่งเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นของขวัญของสาววายเลยก็ว่าได้นะคะเชื่อว่าซีรีส์ทั้งสองเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องสร้างกระแสแล้วก็เป็นซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยกันอย่างแน่นอนนะคะมาดูกันว่ากระแสในระดับโลกเนี่ยสองเรื่องนี้จะแรงได้ขนาดไหนแล้วก็จะไปไกลได้ขนาดไหนค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
น้องๆรู้จักการโกงกันไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วการโกงในรูปแบบที่น้องเคยเห็นคือเป็นแบบไหนคะ
ของหนูนะคะยกตัวอย่างเช่น การต่อคิวค่ะ เมื่อเราต่อคิวอยู่มีเพื่อนคนอื่นมาแซงคิวเราก็รู้สึกไม่พึงพอใจค่ะ
ของหนูเป็นการลอกข้อสอบค่ะ การลอกข้อสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
แล้วก็ที่น้องๆยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ก็คือถูกหมดเลยนะคะ การโกงการทุจริตมีหลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่น การเอาเปรียบผู้อื่น การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อในคำของเรา บุคคลที่ปฏิบัติตนแบบนี้นะคะ ต่อไปโตไปจะไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อน้องๆโตไป น้องๆก็ควรจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วยนะคะ
เด็กๆ โตไปไม่โกงนะคะ
เด็กไม่เฉย โตไปไม่โกง
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมโรงแรมที่กลมกลืนอยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับรางวัลมาแล้วหลายครั้งนะคะในสาขาของสถาปัตยกรรมโรงแรมยอดเยี่ยมที่นี่มีชื่อว่า ยูเวต Landscape ค่ะคุณผู้ชมเป็นโรงแรมที่ออกแบบโดยสถาปนิกสองคนนั่นก็คือเจนเซนและสกอตวินนะคะตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศนอร์เวย์ค่ะซึ่งเจ้าของโรงแรมอย่างคุณเคิร์สลินนิงได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างได้เพียง ยี่สิบแปด ห้องเท่านั้นค่ะเป็นสถาปัตยกรรมที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติเลยค่ะเพราะข้อกำหนดเบื้องต้นของการก่อสร้างโรงแรมนี้ก็คือจะต้องไม่มีการระเบิดภูเขาหรือเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ในการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆโดยเด็ดขาดนะคะแนวคิดของการก่อสร้างโรงแรมนี้จะเน้นไปในเรื่องของความยั่งยืนค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็จะก้าวไปไกลกว่าการลดการใช้พลังงานแล้วก็การใช้วัสดุหมุนเวียนนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเน้นการใช้ชีวิตอยู่กับวิวทิวทัศน์ที่ล้ำค่าอย่างช่องเขาและน้ำตกอันงดงามนะคะถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมอีกแห่งหนึ่งสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติเลยทีเดียวนะคะและอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมว่าข้อกำหนดในการสร้างโรงแรมนี้จะต้องไม่ทำการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ใดๆค่ะทางสถาปนิกจึงออกแบบให้อาคารและห้องต่างๆเนี่ยกระจายไปอยู่ในรูปแบบของกระท่อมเล็กๆนะคะซึ่งก็จะมีการซ่อมแซมอย่างระมัดระวังด้วยไม่ว่าจะเป็นโซนบ้านนกที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าพื้นดินแล้วก็ใกล้หดโขดหินนะคะแล้วก็จำลองมาจากท่อนไม้นอร์เวย์ดั้งเดิมซึ่งเคยเป็นที่เก็บอาหารบนพื้นที่แปดตารางเมตรนะคะแม้ว่าพื้นที่จะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงแรมนี้บอกเลยว่าครบถ้วนทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นุ่มสบายนะคะมีเตียงโซฟามีห้องน้ำและจุดเด่นก็คือคุณจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆได้สัมผัสความสวยงามแบบพาโนรามาเลยทีเดียวเพราะว่าที่โรงแรมนี้ไม่มีผ้าม่านนั่นเองนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแอบดูนะคะว่าเบื้องหน้าเนี่ยมีแต่ต้นไม้แล้วก็ป่าทั้งนั้นค่ะส่วนแรกของโรงแรมเนี่ยใช้เวลาสร้างนานกว่าห้าปีเลยทีเดียวนะคะโดยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปกป้องสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะอย่างเต็มที่เลยทีเดียวโดยคุณสถาปนิกนะคะอย่างคุณเจนเซ่นและคุณสกอตวินเนี่ยก็มีการซ่อมแซมแล้วก็รีโนเวทยุ้งฉางเก่าแก่ร้อยปีนะคะให้กลายเป็นห้องรับประทานอาหารแล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วยนะคะคุณผู้ชมแถมที่นี่ยังมีสปาเอาไว้รองรับแขกอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่า การมาที่นี่เนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอน เขาบอกว่าที่นี่เปิดบริการเนี่ยเขาไม่ได้เปิดบริการตลอดทั้งปีนะคะคุณผู้ชม แต่จะเปิดบริการในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ส่วนเดือนอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะลำบากนิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าอากาศที่นอร์เวย์เนี่ยหนาวมากค่ะ ก็คือลบยี่สิบไปเลยนะคะ ซึ่งการปิดให้บริการก็จะเป็นช่วงธันวาคม มกราคม แล้วก็ สาม สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะไปลองประสบการณ์ที่นั่นเนี่ยก็ต้องเช็คช่วงเวลาของการเปิดปิดของโรงแรมให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะพลาดประสบการณ์นั่นเองนะคะ แต่เขาบอกว่าที่นอร์เวย์เนี่ยหนาวจริงๆค่ะ ส่วนราคาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีตั้งแต่ หมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่น เลยค่ะ เรียกได้ว่าโรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมที่ได้รับรางวัลมาอย่างยาวนาน แล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ในตลอดทุกปีเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีโรงแรมแบบนี้อีกหลายโรงแรมด้วยกันที่จะลองให้ไปเจอแล้วก็ไปสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้กันค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันแล้วก็ทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ